สวัสดีค่ะ
มันจะไม่ต้องมีจุด
นี่เราไม่
อันนี้คือ
กล้าไปโดน
อ๋ออ๋อโอเค
โต๊ะโดนไม่ได้
อยู่ห่างกันเลย
กลัวแบบเทกระจาด
พร้อมนะคะ
ครับอุ๊ยกดดันละ
นี่ <laughs>
ครับ
โอเคค่ะต่อค่ะวันนี้รู้สึกไงบ้างที่มาร่วมแบรนด์กับน้ำหอมวันนี้ค่ะ
อิเซมิยาเกะ
ดีใจนะครับวันนี้ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานนี้เพราะว่า ISSEY เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมว่าอันนี้คือครั้งแรกที่ร่วมงานกับน้ำหอมแต่ว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ร่วมกับ Issey Miyake ครับ
อืม
ลองแนะนำน้ำหอมให้เรา
เออ
ได้หน่อยได้ไหมครับว่ากลิ่นวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สำหรับวันนี้คือน้ำหอมที่เปิดตัวใหม่ครับจะเป็นชื่อกลิ่นเดิมกับตัวที่เปิดตัวปีที่แล้วก็คือThe Cell เอ้ย Le Sel d'Issey ครับผมแต่ว่าวันนี้คือจะเป็นตัวที่เป็น
อืม
EDP ใช่แล้วก็กลิ่นมันจะค่อนข้างพิเศษขึ้นเพราะว่าวันนี้ สูตรใหม่ที่ออกปีนี้จะกลายเป็นว่ามันใส่ เขาเรียกอะไรสารเหรอสารสกัด
อ่า
กลิ่นเพิ่มขึ้นมันจะมีความเซ็กซี่มากขึ้นเพราะว่าใส่ amber ขึ้นมาใช่
อ่าฮะ แบบไลฟ์สไตล์แบบไหนที่ฉีดแล้วแบบมันเหมาะกับการไปทำไลฟ์สไตล์ยังไงบ้างน้ำหอม
ผมว่าจริงๆกลิ่น Le Sel d'Issey เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วอะครับมันจะ
อืม
มีความเป็นแบบ Sea to the Land หมายถึงว่ามันมีความสดชื่น ที่ดูเป็น everyday ได้แต่ว่ามันก็จะมีความแบบ รอบนี้คือพอใครที่เคยดมน้ำหอมถ้ามันใส่ amber เข้าไปมันจะมีความ ลึกขึ้นมั้ง
อ่านักค้นหาเหรอ
ที่ผมว่ามันดูเซ็กซี่เพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ย Le Sel d'Issey อาจจะให้ความรู้สึกที่ชิลและสดชื่นเป็นหลักแต่ปีเนี้ยนอกจากชิลสดชื่นมันยังเพิ่มความเซ็กซี่ความน่าค้นหาขึ้นมาครับ
ถ้าให้สามคำกับ
อืม
Le Sel d'Issey อยากให้อะไรดีครับ
ผมคิดออกสองคำแต่อีกคำหนึ่งช่วยได้ไหม
ได้เลย
จริงๆผมรู้สึกว่าสองอันแรกอยากให้คำว่าเย้ายวน
เย้ายวนอีก
อ่า
เพราะว่าวันนี้
คำหนึ่งอะไรครับพี่
เอาเลย
เย้ายวนมาก
ได้ดมครั้งแรกครับของวันนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเออมันมีความแบบ
เออ
ปลายติดเซ็กซี่ลึกๆใช่ครับ
อืม ก็แปลว่าผู้หญิงก็ สามารถใช้ได้ไหม
ผมว่าน้ำหอมวันนี้น่าจะยูนิเซ็กแล้วนะเพราะว่าตัวผมเองผมก็ฉีดได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมเพศไหนครับ
อ่า อืม
แต่ว่ากลิ่นนี้ recommend อยู่ครับ
อืม
หอมครับ
อ่ะอยากให้ต่อฝากหน่อยค่ะน้ำหอม
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเปิดตัวแล้วสำหรับน้ำหอม Issey Miyake สำหรับกลิ่นLe Sel d'Issey นะครับเป็น EDP ก็ใครที่ฟังผมอาจจะอธิบายได้ ไม่ดีเท่าลองมาดมกันที่เคาน์เตอร์
อุ้ยอ่ะ อ๋อดมที่เคาน์เตอร์
เฮ้ยดอมที่เคาน์เตอร์ <laughs>
เว้นวรรคมันตกใจมันตกใจ
หรอ
แต่เออดี
ฮะก็ปกติ
มันตกใจคนเดียวมันตกใจคนเดียว
เออ
ครับไม่ได้คิดอะไรเลยเมื่อกี้
เออ
ฮะ
อ่ะช่วงนี้
ครับ
ออร่าแบบว่าทะลุมากเลยโซเชียลแห่แชร์ภาพเราเยอะมากเลยค่ะต่อครับรู้สึกยังไงบ้าง
น่าจะเป็นทีม makeup และผมเก่ง
เออ
เพราะปกติไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้กลับมาผมสั้นอย่างนี้นาน
รู้สึกโล่งไหมคะเรา
โล่งครับ อะไรโล่งครับ
ไม่ตัดผมไงจากผมยาวแล้วตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ รู้สึกผมชอบอะคือหมายถึงว่า อยากตัดมานานแล้วแต่ว่างานมันแบบงานต่อเนื่องเราก็จะไม่มีโอกาสได้ตัดมาหลายปีพอจังหวะถึงเวลาที่มันได้ตัดเราก็ดีใจครับ
แต่ผมคิดว่าที่เราตัดผมสั้นครั้งนี้อาจจะมีผลงานอะไรพิเศษหรือเปล่าครับภาพยนตร์หรือละครใช่
ใช่ ใช่จริงๆจริงๆไปแว็บทำ project พิเศษมาแล้วก็ถ่ายทำเสร็จแล้วครับแต่ว่าอยู่ในช่วง production ซึ่ง ไทม์ไลน์การ on air เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่า อยากให้รอติดตามกัน
อะฮะ
มันเป็น project ที่ดีครับ
เป็นของไทยหรือของต่างประเทศครับ project นี้
ยากจัง
<laughs> ควบรวม
ยังอาจจะยังบอก
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ว่าเดี๋ยวพอบอกได้ผมรีบบอกเลยไม่ได้ตั้งใจจะกักแต่ว่า
อะฮะ อะฮะ
กลัวพูดผิด
อืมแล้วกับ
ชีวิตช่วงนี้ happy ไหมครับพี่ต่อ
ก็เรื่อยๆนะครับผมรู้สึกว่าผมได้ให้เวลากับตัวเองเยอะขึ้นได้พักเยอะขึ้นแต่ถ้าช่วงที่ถ่าย project อยู่ก็ไม่ได้พักเลยครับเละเหมือนกันครับ
เหมือนก่อนหน้านี้ก็แบบว่ากังวลเรื่องครอบครัวบอกว่าที่เราต้องแบบว่าเป็นอยากทำให้ครอบครัวแบบว่าสบายโดยที่แบบไม่ต้องกังวลเรื่องงานใน
อะฮะ
เฮ้ย
วงการ
ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวอะผมไม่ได้กังวลแต่ว่าเรียกว่าเป็นความตั้งใจตัวเอง ผมว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมดแหละครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราเริ่มได้ดูแลไม่ว่าจะพ่อแม่หรือใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากทำให้ดีครับ
อือฮึ
ไม่กดดันไม่กดดัน
อือฮึแต่คืองานตอนนี้เราวางแผนตัวเองไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ ผมว่าตอนเนี้ย ผมเปิดมากขึ้น
อืม
แบบเรียกว่าค่อยๆชิลมากขึ้นเรื่อยๆแบบในการรับงานหรือการคุยงานต่างๆผมว่า รู้สึกว่าตัวเอง เปิดใจง่ายขึ้นครับ
อะฮะคือทำไมครับ
หัวใจเราแข็งแรงมากขึ้นไหมคะ
หัวใจผม ก็ปกติ
มีคนคุยไหมคะ
อะไรนะครับ
มีคนคุยไหมคะ
นอกนั้น
มีตัวเองอะครับ คุยเยอะสุดแล้ว
คุยกับตัวเอง
<laughs>
ไม่ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าชีวิตผมแบบมี hobby ที่หลายปีมันไม่ได้ทำแต่พอเราเริ่มมีเวลาเราก็ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะคือเรื่อง
เรียกว่าตอนนี้โฟกัสแต่กับเรื่องงานอย่างเดียว
เรียกว่าโฟกัสตัวเองเป็นหลัก
อือฮึ
ผมรู้สึกว่าได้หันกลับมามองตัวเองแบบเต็มที่มากๆครับ
อะฮะกับเรื่องความรักเราได้มองบ้างไหมครับหรือว่าเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้อาจจะยังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือว่ามีแง่คิด อะไรเพิ่มมากขึ้นไหมเพราะอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็
เรียกว่าตอนนี้ผมรู้ตัวแล้วกันครับว่า อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เหมาะณช่วงเวลานี้รู้ตัวเอง
อืม อา
คือหมายถึงว่าใครๆก็อยากมีครับความรักแต่หมายถึงว่า
อา
ถ้าเรารู้ตัวดีว่าเรามีแล้วเราอาจจะทำได้ไม่ดีมันอาจจะไม่ใช่ timing ที่ดี
อะฮะ
แล้วความรักครั้งต่อไปสำหรับเราเรามองว่ามันต้องเป็นอย่างรูปแบบไหนยังไงคนที่เข้ามาในชีวิต
อะฮะ
ผมว่าเรื่องความรักเราเลิกมองเถอะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราคาดหวังเมื่อไรมันก็เสี่ยงที่จะผิดหวังมากเท่านั้น
เออ
ก็แสดงว่าเลิกจริงจังไปกับมันถ้ามันจะเข้ามาเราก็
เฮ้ยผมว่าผมยังจริงจังกับความรักนะผมรู้สึกว่าในเรื่องความรู้สึกมันดูถูกกันไม่ได้
อืม อืม
อืม
แต่ว่า ผมว่า การแคร์คนอื่นด้วยการรู้ตัวเองมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมว่าก็ไม่ได้แย่ครับ
อะฮะ
แต่
แล้วเปิดตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเอง ค้นหาความรัก
เปิดครับแต่แค่แบบมันก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอกครับ
<chuckles>
แต่หมายถึงว่าไม่ได้ปิด
อา
เลยแต่แค่แบบสิ่งที่ผมแบบเคยอาจจะชอบตอนเด็กๆแต่พอตอนนี้เราทำงานเยอะเราไม่ได้ทำ เหมือนตอนนี้เราเพิ่งได้กลับมาทำมันก็ยังมันอยู่
อะฮะ
เหมือนแบบช่วงนี้ผมก็จะแบบ เลี้ยงแมลงอยู่บ้าน
ฮะ
แล้วก็แบบ
แปลกใหม่อยู่
ช่วงนี้พยายาม สร้างตัวเองเป็นแบบ feel model crafter อะแบบหมายถึงว่านั่งทำโมเดลนู่น
อา
อยู่กับตัวเองมากขึ้น
นี่นั่น ผมรู้สึกว่า เมื่อก่อนจะเป็น active กว่านี้แบบอยากออกไปบ้างแต่เดี๋ยวนี้จะแบบอยากนั่งที่โต๊ะที่เรา comfort แล้วก็แบบนั่งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ
อาทำ
ขอรักษาความโสดไว้ก่อนเนาะตอนนี้ใช่ไหมสำหรับเราเอง
ไม่ได้รักษาหรอกหมายถึงว่าผมแค่ไม่ได้ ผมก็ใช้ชีวิตปกติอะครับหมายถึงว่า ไม่ได้ treat แล้วกันว่าฉันจะต้อง
มี
มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็มีคนคุย
ก็ตัวเองเนี่ยครับ
คุยกับตัวเอง
คุยง่ายมาก
เออคุยกับแมลงเนาะ
คุยกับแมลงเนาะ
ใช่ หรือแบบเพื่อนๆตาม
อ้าว
Discord เงี้ยก็เต็มที่เลยครับ
อ๋อ เมื่อวานร่วมงานกับ แม่อาร์มเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยพี่สาวน่ารักมากเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลย
อ่า
ใช่
คุยเรื่องละครใช่ไหมครับ
เอ๊ย
นั่นแน่
ใช่
เสียบกันเก่งซะด้วย
เออ
ไม่หมายถึงว่าเรายังคุยกันถึงเมื่อวานเพราะเมื่อวานมันยุ่งมาก
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้คุยพี่เขาก็ต้องดูงาน
อา
อย่างพี่อ้ำเขาก็ลงรูปขอบคุณเราแล้วแฟนคลับก็มาเชียร์ว่าแบบเคมีต่ออ้ำโอเคเลยอยากให้มีละครคู่กัน
ผมรีลง story เรียบร้อยแล้ว
เออ
อะฮะ
ขอบคุณพี่อ้ำมากแต่ว่าอยากขอบคุณพี่อ้ำอีกรอบนะครับหมายถึงตั้งแต่วันที่ชวนดีใจมากที่นึกถึงกันดีใจมาก
เขาต่อสายตรงหาเราเลยเหรอ ไหม
เขาผ่านพี่ป๊อปก็คือพี่ที่เราสนิทเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าตอนที่คุยเรื่องงานนี้คือคุยเอง
เรามองภาพตัวเองละครกับพี่อ้ำต้องเล่นบทอะไรยังไง
เออมันจะเป็นรูปแบบไหน
เออ
เออ
ถ้าเกิดมันมีในอนาคต
แนวไหน อยากเล่นแนวไหนกับพี่อ้ำ
ถ้าแบบมีติดต่อเข้ามา
ท่านะใช่ไหมมันคือ
ถ้า
อาเอ๊ย <chuckles>
วงเล็บท่า คือเรื่องนี้เราก็ตัดสินใจไม่ได้อะผมรู้สึกว่าสมมุติถ้ามันเป็นบทที่ผมอยากเล่นพี่เขาไม่อยากเล่นมันก็ ไม่แมทช์
อา
ครับ
ถ้าเป็นต่อเล่นกับพี่อ้ำพี่แอนเป็นผู้จัดมองว่าไงบ้าง
แต่
โอ้โห
คะ
โอ้โฮ
อันนั้นผมยกให้หัวหน้าแอนได้เลยครับ เต็มที่เต็มข้อกับพวกผมได้เลยครับ
<chuckles>
แล้วรอ
แล้ว
รอลุ้นเนาะ
ใช่ไหมรอลุ้นไหม
พอเราเห็นคนเชียร์บอกว่าเคมีตรงกันเรามองว่าจริงๆแล้วแบบภาพเรากับพี่อ้ำเคมีได้ไหม
ความจริงผมว่าเรื่องเคมีอะ
อ่า
ทุกคนมีนะแต่บางครั้งมันแค่เห็นเลยหรืออาจจะต้อง สร้างความสนิทถึงจะเริ่มเห็น แต่ว่าจริงๆทุกคนนะครับนักแสดงผมว่าไม่ว่าใครลองจับแมทช์กันดูถ้าทำดีๆอะเรามีเคมีต่อกันแทบจะทุกคนเลยครับ
แต่ถ้ามีติดต่อเข้ามาก็ตกลงรับเนาะเล่นกับพี่อ้ำ
อุ้ยเขาเก่งนะเขาก็น่าจะให้อะไรผมได้เยอะ
นานๆนานๆแม่จะรับละครไง
จริงป่ะ
จริง
จริงปีหนึ่งรับครั้งหนึ่ง
ไม่รู้ว่าจะรับอีกไหมเฮีย
เออ
เออ
ไปเชียร์สิไปเชียร์
อ้ำต่อ
เฮ้ยทำไมให้
ติดต่ออ้ำ
เอา
แปลกๆเนาะ
ครับ
อ่ะโอเค
แต่ก็ยังไงไม่ว่ายังไงสำคัญสุดก็คือฝาก LE SEL D'ISSEY ไว้ด้วยครับ
เออ
ต่อครับอีกหนึ่งเรื่องครับตอนนี้เรากำลังจะได้นายกคนใหม่อยากให้เขาแก้ปัญหาอะไรเป็นเรื่องแรกเลยค่ะ
ครับ อันนี้พูดแบบความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้อยากก้าวล่วงมากแต่ว่าณตอนเนี้ย ทุกคนแค่อยากได้รูปธรรมของคำว่าดีขึ้น และเห็นชัด หรือการดูแล คนที่ ประชาชนที่คอยสนับสนุนอย่างเรา ผมรู้สึกว่าเราไม่อยากใช้คำว่าคาดหวังเพื่อกดดันกัน แต่ว่าแบบมันน่าจะต้องถึง คนที่ทำได้จริงๆได้แล้วมั้ง
อืม
แบบผมอยากฝากจริงแล้วก็คนบันเทิงทุกคนที่เขาตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่รอการสนับสนุนจากประเทศนี้อยู่ครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าอินเสิร์ตภาพนิ่งหน่อยนะคะ